ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำความแตกต่างของอินทนูนะครับ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการแบบใหม่นะครับ แล้วก็ข้าราชการนะครับ เริ่มจากลูกจ้างประจำครับ แบบนี้นะครับ1ขีด อันนี้คือ ผู้ดำรงตำแหน่งกึ่งฝีมือนะครับ และได้รับ ค่าจ้าง ขั้นต่ำนะครับ มี1ขีด นะครับ หัวกลมนะครับ หัวกลม หัวกลมนะครับ มี1แล้วก็บ่าปกติขาว มีดอกประจำยาม นะครับ มี1ดอกและใบเทศนะครับ แบบที่2คือมี2ขีดนะครับ คือผู้ดำรงตำแหน่งหมวดฝีมือ หรือหมวดอื่นๆนะครับ ยกเว้นหมวดแรงงานและหมวดกึ่งฝีมือ มี2ขีดนะครับ หัวกลมเหมือนเดิมนะครับ บ่าปกติขาว มีดอกประจำยาม นะครับ ประจำยาม2ดอกและใบเทศนะครับ แบบที่3คือลูกจ้างประจำซึ่งได้รับค่าจ้างตั้งแต่อัตราเงินเดือนขั้นต่ำนะครับ มี นี่ครับ3ขีด อันนี้เครื่องแบบสีกากีนะครับ อันนี้เครื่องแบบปกติขาว ดอกประจำยาม3ดอกและมีใบเทศนะครับ อันนี้คือของลูกจ้างประจำนะครับนั่นก็เลือกให้ถูกนะครับ เวลาไปซื้อก็ดูดีๆนะครับ ต่อมา นี่ครับของลูกจ้างประจำ ชุดเครื่องแบบ สีกากีนะครับ ต้องขอบคุณ เพจนะครับแตงจิบลีนะครับ ถ่ายภาพมาให้ดู ชัดๆเลยนะครับนี่1ขีด2ขีด3ขีด นะครับนี่มีนะครับ เป็นลูกจ้างประจำหัวจะกลมนะครับนี่หัวกลมเลย สังเกตดูดีๆนะครับ หัวกลมนะ ต่อมาครับเป็น อินทนูของพนักงานราชการแบบใหม่นะครับ แบบนี้คือแบบเก่า นะครับ ประกาศใช้ในปี 2553 นะครับ แล้วก็ตอนนี้เลิกใช้ไปแล้วนะครับ แบบใหม่จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นขีดแบบนี้แต่ไม่มีหัวกลมๆ นะครับ ประกาศใช้เมื่อปี 2557 แบบใหม่นะครับ แบบแรกคือพนักงานราชการทั่วไปนี่ครับ มี2ขีด นะครับ แบบที่2คือ พนักงานราชการพิเศษ มี3ขีด นะครับ ของใหม่ไม่มีหัวกลมนะครับ ไม่มีหัวกลมนะครับนะ แล้วก็เครื่องแบบชุดพิธีการนะครับนะมี2ดอกกับ3ดอก นะครับนะ2ดอกกับ3ดอกนะครับ พนักงานการทั่วไป นะครับ มี2ดอก อันนี้พิเศษมี3ดอก นะครับ แบบใหม่นะครับ ต้องขอบคุณเพจ Infographic Teacher นะครับนะที่จัดทำมาให้ดูนะครับพนักงานราชการตอนนี้อันนี้เลิกใช้ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ก่อนที่จะ ไปซื้อก็ท่านก็สังเกตดูดีๆนะครับ นี่ครับ ของ พนักงานราชการแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ต่อมาของครูครับของครูนะครับของครูข้าราชการครูนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ <coughs> ระดับทุกวันนี้เราเริ่มจากอันนี้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เริ่มจาก2แถบ ปัจจุบันนี้นะครับ มี2แถบนะครับ มีช่อชัยพฤกษ์3ดอก อันนี้คือปกติขาวนะครับฝั่งนี้ปกติขาว นะครับ อันนี้คือตำแหน่งครู คือครูคศ1นั่นเองนะครับ ครูคศ1เริ่มจากตรงนี้ครับ นี่สองขีดนี้ นะครับชุดปกติขาวนะครับนะครูผู้ช่วยครูคศ1นะครับ ต่อมาครูคศ2กับครูคศ3หรือว่าระดับชำนาญการกับ ชำนาญการพิเศษ ใช้ร่วมกันครับ นะมีหัวขมวด นะครับขมวดขึ้นแบบนี้นะครับ ต่างจากของลูกจ้างประจำที่เป็นกลมๆนะครับ อันนี้มีขมวดขึ้น นะขมวดขึ้นนะครับ ของคศ2และคศ3จะใช้ด้วยกันครับ มี3ขีดติดกัน นะ มี3ขีดติดกันแบบนี้ครับนี่1 2 3แล้วก็ บ่าชุดปกติขาวเป็นช่อชัยพฤกษ์นะครับ ช่อชัยพฤกษ์ นะครับ ต่อมาระดับเชี่ยวชาญกับ เชี่ยวชาญพิเศษ เหมือนกันหมดยกเว้นอันนี้มีครุฑผ้านะครับ หรือเราเรียกว่าครุฑเหยียบบ่านั่นเอง นี่ครับมีครุฑเหยียบบ่า แล้วก็เครื่องแบบปกติขาวเป็นช่อชัยพฤกษ์เพิ่มเส้นฐานออกมานี่ครับนี่เส้นนี้ เพิ่มเส้นนี้มานะครับเพิ่มเส้นนี้มา ปิด นะครับนะคศ4คศ5ใช้ด้วยกันคศ2คศ3ใช้ด้วยกัน คือบ่านะครับบ่า1 2 3ใช้เหมือนกันเลย ครูผู้ช่วยใช้แบบนี้ นะครับ3ดอกนี้ นะครับ อันนี้คือความแตกต่างของ อินทนูลูกจ้างประจำ พนักงานราชการและข้าราชการครูนะครับทั้งหมดนะครับของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับแถบนี้คือ ชุดสีกากีนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ แถบนี้คือชุดปกติขาว นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะบรรจุใหม่นะครับจะบรรจุรับราชการครู หรือว่าเป็นพนักงานราชการ หรือว่าเป็นลูกจ้างประจำนะครับ เวลาเราไปที่ร้านนะครับเราต้องบอกเขาให้ถูกนะบอกเขาให้ถูกว่า เราต้องการแบบไหนนะครับหรือบางทีก็บอกเขาเลยว่าเราเป็นครูผู้ช่วยเป็นครูคศ1คศ2นะครับเดี๋ยวเขาจัดให้เลย นะครับนะก็ คงจะ ได้ประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่ จะมาทางสายงาน ราชการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ